สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ สามสิบหก พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา วิชชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารเฉลิมพระเกียรติ ณ บ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ในโอกาสนี้ทรงทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการเกี่ยวกับภูมิปัญญาผ้าของบ้านดอนกอย นิทรรศการประวัติความเป็นมาของดอนกอยโมเดล รวมถึงการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายของบ้านดอนกอยโมเดล และทอดพระเนตรการเตรียมเนื้อคราม และสาธิตวิธีการย้อมคราม อาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งรวบรวมภูมิปัญญาผ้าย้อมครามของจังหวัดสกลนคร เป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ กระบวนการทอผ้าย้อมครามให้แก่ผู้ที่สนใจ สามารถนำไปต่อยอดในสาขาอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ต่อไป จากนั้นทรงเสด็จไปยังพิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุมป้าไทย ทรงทดลองทอผ้าด้วยกี่พระราชทานในลายต้นกล้วย สลับด้วยฟันปลา ทอดพระเนตรต้นแบบตราสัญลักษณ์พระราชทาน ดอนกอยหมู่บ้านแห่งความยั่งยืน จากนั้นทอดพระเนตรการเตรียมเนื้อคราม การสาธิตขั้นตอนการย้อมคราม กระบวนการเตรียมเส้นใย การทอและการจัดแสดงภูมิปัญญาการย้อมเส้นใยด้วยสีธรรมชาติจากพืชพันธุ์ภายในชุมชน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้กลุ่มช่างทอผ้าถวายรายงาน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามแนวทางพระวินิจฉัย เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีความร่วมสมัยและเป็นสากล และโปรดให้ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียง ให้คำปรึกษาคำแนะนำ นำไปสู่การต่อยอดทักษะ และพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ให้มีคุณค่าด้วยภูมิปัญญา เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่ครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป